นาควารีค่ะ เราสองคนรับหน้าที่พิธีกร นอกจากบัณฑิตแรงงานภารกิจของกระทรวงแรงงานส่ง
กระทรวงแรงงานได้ดำเนินโครงการบัณฑิตแรงงานมาอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งหวังให้เยาวชนในพื้นที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานแรงงานในชุมชน เรามีบัณฑิตแรงงานที่เข้ามาร่วมกันทั้งใน 3 จังหวัดและ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาถึง 380 คน ทั้งที่ทั้งประเทศของประเทศไทยเรามีบัณฑิตแรงงานเพียงทั้งหมด 700 กว่าคน และในเดือนนี้เราก็จะนำเข้าบอร์ดประกันสังคมอีกส่วนหนึ่ง
ในภาพ ขอเป็นภาพวิดีโอนะครับ นะไม่ใช่เฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสงขลาซึ่งสงขลารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ ท่าน
คิดไปเถอะ เพราะทำให้พวกเรามีรายได้เพิ่มขึ้น
ยายตาล
ยายตาลทำอย่างไรจะทำดีมากเลย
หลายรูปแบบ
มีผ้าสัมมนาเชิงปฏิบัติการของบัณฑิตแรงงานใน 3 จังหวัดและ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับ ก็คือปัตตานี ยะลา นราธิวาส แล้วก็ใน 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาก็คือจะนะ นาทวี สะบ้าย้อย แล้วก็เทพานะครับ บัณฑิตแรงงานเหล่านี้สร้างคุณประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในพื้นที่ของตัวเองบ้าง บัณฑิตแรงงานของ 3 จังหวัดและ 4 อำเภอเนี่ยเป็นบัณฑิตในกรณีพิเศษ คือในทุกตำบล 1 ตำบลมี 1 บัณฑิตแรงงาน แล้วก็มี 1 อาสาสมัครแรงงาน ถือเป็นกรณีพิเศษ เป็นพื้นที่ที่มีรายได้น้อย กระทรวงแรงงานนะครับ โดยทุกๆกรมเราก็จะดูแลและการสร้างอาชีพ โดยเฉพาะอาชีพของเราเรามีโครงการทำมาก่อนหน้านี้ประมาณสัก 1 ปี คือ 1 ตำบล 1 กลุ่มอาชีพอิสระ ทางกระทรวงแรงงานโดยประกันสังคมเราก็จะมีโครงการใหม่ วงเงิน 24,000 ล้านบาท มาเพื่อสนับสนุน ไม่ว่าจะอยู่ในมาตรา 33 39 และ 40 เอาเงินในส่วนนี้ไปสร้างอาชีพให้กับครัวเรือนของตนเอง เป็นการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น แต่สำหรับมาตรา 40 ตรงนี้ต้องขอให้ทางบอร์ดประกันสังคมได้มีการประชุม และเอาข้อสรุปก็คงจะประชุมในปลายเดือนนี้นะครับ ว่าของผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ต้องมีคุณสมบัติตรงไหนบ้าง ก็ขอให้ฟังข่าวจากบอร์ดประกันสังคม ซึ่งเขาจะมีการประชุมในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้นะครับ